พี่เตี้ยก็บอกว่าอยากพยายามปรับแท็กติกแล้ว แต่ว่าก็ปรับไปเล่นในแท็กติกที่ไม่เคยซ้อมกันเลย เพราะอยากจะอยากจะได้ประตูตีเสมอไง
อ่า
ก็ใส่ยูบยองซูลงมาไอ้พวกบาดันก้าพวกอะไรพวกนี้ลงมาแล้วก็เล่นหลังสามอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ในลีกไม่ชนะหกนัดติด แต่พี่เตี้ยยังบอกว่าใกล้เคียงมากกับคำว่าเลวร้าย โอ้มัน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 แค่ใกล้เคียงเหรอ
แกใช้คำเก่งอยู่นะแกก็ใช้คำเก่ง
เออใกล้เคียงมากกับคำว่าเลวร้ายคืออะไรเลวเลวร้ายเนี่ยขาดยอยักษ์ไปตัวเงี้ย
แกแกแกใช้คำดี
เกือบเกือบจะเลวร้าย
หรือไง พี่ธงเป็นพี่ธงไม่ชนะในลีกหกนัดติดใช้คำว่าอะไรถ้าเป็นพี่ธง
แย่นะ
เละ เออลำบาก
<laughs> อยู่อยู่ลำบาก
อยู่ลำบาก
เออแต่อ่าถ้าในมุมสื่อพี่บอลเก้าอี้พี่เตี้ยตอนนี้ยังไง
ครับ ผมว่าอ่า vision ของพี่เตี้ยไม่มีการแพ้แล้วอยู่เรื่อยๆอ่ะ
อืม
อืม
แกแพ้แล้วแกต้องไป
อ่าชลบุรีกับบีจีสภาพเหมือนกัน
อืม
โอ้ยหนักหนักมากชลบุรีตอนเนี้ย
นะ อืมอืมอืมแล้วก็
น่าจะหนักกว่าบีจีนะ
ใช่พี่
ชลบุรีต้องทำบุญสนามค่ะ
อืมเขาก็ทำตลอดนะทำบุญอ่ะ เอาจริงๆ
ต้องบอกว่าความกดดันพอกันทั้งสองทีมแต่กลายเป็นราชบุรีทำได้ดีกว่าบุกชนะชลบุรี
ใช่ คือ
สองหนึ่ง
ห้าเกมที่ผ่านมาของชลบุรีของราชบุรีเนี่ยแย่พอกันเลยชนะน้อยมาก
ใช่ อืมอืม
นะ
อ่ะชลบุรีก็ใช้เรโตเคลิชยืนคู่กับพี่เหลิมนะ
อ่า
แล้วก็
สิบเอ็ดตัวแรกดีมาก
ข้างบนก็เป็นอามาดู เป็นสุมัญญา
อืม
เป็นชานรงค์แล้วดานิโลก็ถือว่าชุด
ชุดใหญ่เลย
อ้อชุดเต็มเขาแล้วนะ
คือชุดเต็มเปี้ยเลยกลางสามคนเปี้ยเลย
ใช่
อืม
เออ
ไม่มีโกซินกิด้วยชุดเต็มแล้วเนี่ย
อ่า ส่วนทีมเยือนเนี่ยใช้โจทานเข็มดีไปเล่นแบ็คขวา ตัวรุกก็มีซาฟาวีนะเล่นกับแดเล แล้วก็จักรพันธ์กับสิทธิโชคด้วย ก็กลับมาแล้วพี่โน้ต
อ่าถูก อ่า
จุดเปลี่ยนเลยจักรพันธ์นี่แหละมามาดันกลับมาเกมนี้
เออกลับมาแล้วกลับมาแล้ว อืมอืม
เนี่ยแล้วแล้วคุณดูดิคุณดูเขาดิดู
เนี่ยจักรพันธ์นี่จักรพันธ์แล้วเนี่ยเนี่ย
นี่นี่
จักรพันธ์ดิ
จักรพันธ์
นี่นี่
เนี่ยคือฟิตแล้วนะเนี่ยฟิตจริงๆเลยเนี่ย
เนี่ยปึ๊บปึ้งเนี่ยจักรพันธ์
โอ้โห
นี่อีกทีนึงอ่ะสุดท้ายเป็นซาฟาวีครับที่หม่งลูกนี้เข้าไปสองศูนย์
อื มจริงๆมันน่าจะเข้าตั้งแต่จักรพันธ์ล็อกทีแรกแล้วล่ะ
เออนี่ผมให้เป็นจุดเปลี่ยนนะเจ๊เพราะว่านาทีสี่สิบห้าบวกบวกไปแล้ว
อืมอืม
ลูกที่สอง
อ่ะ ใช่มันคือแบบ สองศูนย์ จบครึ่งแรกอ่ะ
เข้าห้องเปลี่ยนตัวนี่นะ
เนี่ย
สกอร์โดนนำสองศูนย์เนี่ยทำ
อืม
เนี่ย
คนละเรื่องคนละเรื่องนะพี่ธงนะ
อะไรไม่ถูกเลยคนละเรื่อง ลูกเดียวก็แทบแย่แล้ว
คือตามหลังหนึ่งประตู
อืม
แทบตายแล้ว
แล้วในช่วงจะพักครึ่งอ่ะดันไปโดนอีกลูกหนึ่งเนี่ย
ใช
อันนี้
มันโอ้โ
่
สุดๆแล้วไม่มีอะไรเลวร้ายกว่านี้อีกแล้ว
ห ใช่ใช่คนละเรื่องเลยอ่ะ
ไม่แต่แต่ครึ่งหลังอ่ะเขาก็เอายูบยองซูลงมาเอาใครลงมาคือเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเกมรุกไง
พี่เต้ แต่ก็ ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแค่เปลี่ยนสีสันในแนวรุกเปลี่ยนแต่ว่า
เออเปลี่ยนเกมรุก
ด้วยฟอร์มแล้วอ่ะ
ใช่
มัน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  drop กันไปหมดอ่ะ
แต่ลูกนี้ต้องชมนะเล่นเล่นเตะมุมเร็วแล้วดีมาก
อืมอืม
ยูบังชูหม่งตั้ง
ยูบยองซูนี่ดูดิหม่งตั้งมาแล้วนี่ครับดานิโลหูย
อืมฟาดเข้าไป
หายไปนานมากในการยิงประตู
อืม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 
สุดท้ายก็ไล่ไม่ทัน
อ่ะพี่เตี้ยก็บอกว่าอยากพยายามปรับแท็กติกแล้วแต่ว่าก็ปรับไปเล่นในแท็กติกที่ไม่เคยซ้อมกันเลยเพราะอยากจะอยากจะได้ประตูตีเสมอไง
อ่า
ก็ใส่ยูบยองซูลงมาไอ้พวกบาดันก้าพวกอะไรพวกนี้ลงมาแล้วก็เล่นหลังสามอะไรเงี้ยแต่
อืม ครับ
แล้วก็บอม
สุดท้ายก็ไม่ทัน
ไม่ได้ก็คือมันตื้อแล้วว่าก็มันไม่ได้ก็ต้องแบบนี้แหละ
อืม อืม ใช่ใช่
ก็ต้องแบบนี้แหละก็ต้องบอมอ่ะเออ
ก็ก็ภาษาอังกฤษเขาเรียก hit
มีบ่อยหลังสาม แกก็ทำ
hit and hope อะ hit and hope อะคือเตะไปข้างหน้าแล้วก็ไปลุ้นเอาข้างหน้าแล้วกัน
อืม ใช่ เก็บบอลให้ได้พอ
เออในลีกไม่ชนะหกนัดติด แต่พี่เตี้ยยังบอกว่าใกล้เคียงมากกับคำว่าเลวร้ายโอ้มัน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 แค่ใกล้เคียงเหรอ
แกใช้คำเก่งดีนะแกก็ใช้คำเก่ง
เออใกล้เคียงมากกับคำว่าเลวร้ายคืออะไรเลวเลวล้าเนี่ยขาดยอยักษ์เป็นตัวเงี้ยเหรอ
แกแกแกใช้คำดี
เกือบเกือบจะเลวร้าย
หรือไง พี่ธงเป็นพี่ธงไม่ชนะหลีกหกนัดติดใช้คำว่าอะไรถ้าเป็นพี่ธง
แย่นะ
เละ เออลำบาก
<laughs> อยู่อยู่ลำบาก
อยู่ลำบาก
เออแต่พี่เตี้ยก็ยังอุตส่าห์อ๋อมันใกล้เคียงมากๆกับคำว่าเลวร้าย
พี่พี่เตี้ยใช้คำดีพี่เตี้ยพูดแต่ละคำนี่แบบ เหมือนกับแกไปขุดมาจากไหนอะ
เออ
เหมือน
แกใช้คำดีมาก
เหมือนเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดในวงการ
เออเออเออ
โอ้ใช่
ฟุตบอลนะ
เออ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 
แกใช้คำดีใช้คำดีก็ใช้ใช้คำดีใช้คำดี
เออ
อ่ะถ้าในมุมสื่อพี่บอล
ครับ
เก้าอี้พี่เตี้ยตอนนี้ยังไง
ผมว่าถ้าดูจากตรงเนี้ยถ้ายังอยู่ในเกมเนี้ยเขาคุยกันแล้ว
อืม อืม
คือ
อืม
อยู่ยาว
ถ้าเอาตรงๆอ่ะวิอ่า vision ของพี่เตี้ยไม่มีการแพ้แล้วอยู่เรื่อยๆอ่ะ
อืม
อืม
แกแพ้แล้วแกต้องไปแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเกมนี้ก็แพ้เกมที่แล้วก็แพ้เจ๊พี่ธงคิดว่าคงคุยกันแล้วแหละ
อืม
อืม
ให้อยู่ไปก่อนจนจบ
จบจบ
แล้วค่อยไปว่ากันใหม่
อ่ะทำไปก่อน
อ่า ส่วน
อืมอืม
คือ
ไอ้ปีหน้าอยู่ไม่อยู่อันเนี้ยค่อยว่ากัน
ใช่ใช่
อืมอืมอืมอ่ะแล้วพี่ตรงอะมองในมุมโค้ชด้วยกัน
ว่า
เก้าอี้พี่เตี้ยเย็นเย็นอุ่นๆร้อน
อยู่จบอยู่จบอยู่จบ
อืม
ๆอ่ะมองเหมือนกันนะ
อยู่จบเอาเอาตรงๆในตรงๆคือว่าถ้าดูหกนัดเนี่ยผลงานไม่ดีเลย
ครับ
อืม
แต่อันดับตารางคะแนนน่ะมันโอเค
มันก็ยังไม่แย่
มันยังไม่แย่แต่เพียงแต่ว่านี่แหละโค้ชอ่ะเคย
อ่า
อืม
บอกน้องๆแล้วว่า มึงทำเนี่ยถ้าช่วงแรกมึงดีเนี่ย
อ่า
มึงต้องรักษาให้ได้นะ
เออเออ
อ่าถูก
ถ้าไม่ได้เนี่ยลำบากแต่ลองดูเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้พี่เตี้ยอยู่อันดับหกใช่ไหม
อืมใช่พี่
อืม
มาริโออ่ะ จากข้างล่างไล่ขึ้นมาเป็นเทวดาเลย
อืม
ใช่
อ่าใช่
จากล่างขึ้นมาบนได้นะ
อืม
อืม
สุดยอดจากบนลงกันล่างนะลำบาก
อืม โดนอืมอืมไม่ไม่
แต่อย่างว่ามันก็ต้องทำให้ดีอยู่แล้วล่ะ
เออ
อืม
อืม
ใช่มันจะทำงานนะใช่ไหมผล
เออ
ถูก
งานมันก็ต้องเป็นพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เออแต่คอมเมนต์เมื่อกี้บอกว่า <laughs> ลองจับมือดูเผื่อผลงานจะดีขึ้น
โอ้ยมันมันไม่หรอกเออมันไม่มีอะไรหรอก
มันนานนมแล้วเรื่องมันนานนมแล้วอืม นะอ่าบอกว่าก็เป็นผลงานที่แย่สุดถ้านับแค่หกเกมหลังนะเป็นทีมเดียวที่ไม่ชนะเลย
อืม
เก็บได้แต้มเดียวจากสิบแปดแต้มเต็ม
ก็เสมอหนึ่งแพ้ห้า
แพ้ห้า